มัน กิจกรรม Event Marketing นะครับ โดยทางประชาสัมพันธ์ทางออนไลน์
อันยิ่งนะครับก็ จะได้แก่งานเทศกาลอาหารทะเลที่จัดซื้อของได้ประการที่ 3 ขออาหารอร่อย นะครับ เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ การที่เรารณรงค์ส่งเสริมตรงนี้ไปเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นอร่อยได้ อร่อยเราคน นักท่องเที่ยวเวลามาเลเซียที่มาเที่ยวที่สงขลาเขาขออยู่3
ค่ะ และในอันดับแรกค่ะ
เที่ยวแล้วก็เชิญมาร่วมงานเทศกาล อาหารสองทะเล
4 พฤษภาคม 2 มิถุนายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ตรงกับวันหยุดทั้งหัวกับท้าย
ขอเรียนเชิญท่านต่อไปนะคะนายประภาสอินทรประสาทค่ะ
แอลกอฮอล์และงานสมโภชปู่ทวดเขาแดงนะครับ โดยธรรมชาตินะครับของนคร
เอาละครับนี่คือพลุครับ ถือว่าเป็นการอวยพรแล้วก็มีฝนโปรยปลายมา
เดิน ยิ่งต่อไปเป็นที่รู้จักไปถึงระดับของชาวต่างประเทศนะครับ
ค่ะขอขอบคุณดรบุญอยู่ขอพรประเสริฐสุจริตธรรมกุลค่ะ ประธาน5สมาคมจีนจังหวัดสงขลานะคะ
คนมาเที่ยวแล้วไม่สบายใจผมคิดว่า นะอย่างนั้นต่อไปน่าจะหมดไปนะครับนะก็
แล้วก็ราคาถูกด้วย ก็แสดงว่าอร่อย
อร่อยใช่ทุกคนก็ชิมต่อได้เลยนะคะ
นะครับ แถว เก้าเส้งแถวบริเวณถนน อาหารสะอาดรสชาติอร่อยนะครับ นี่คือ สงขลาครับ
เราเป็น จังหวัดที่เป็นเมืองสองทะเลมี3น้ำคือน้ำจืดน้ำกร่อยแล้วนะครับ ก็ยังจะเป็นงานที่เราได้ร่วมกันกตัญญูกตเวทีของจังหวัดสงขลาเรานะครับ นอกจากจะเป็นเรื่องในยุทธศาสตร์แล้วยังเป็นเรื่องของอย่าง ก็เรียกว่ามาไม่ถึงสงขลา นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งอาหารสองทะเล และที่สำคัญที่สุดก็คืองานของที่ทางเราจัด
และที่สำคัญก็คือเราจะนำ มีความสัมพันธ์กับทางสื่อสัมพันธ์อีกแรงหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าการเกี่ยวกับเรื่องการทำอาหารนะครับ ก็อาจจะ ประสานนะครับ เทศกาลอาหารของทะเลถือเป็นงานใหญ่นะครับ งานเทศกาลอาหารของทะเลและงานสมโภชปู่ทวดเขาแดง
การจังหวัดสงขลานะครับ ท่านประภาสอินทนประสาทท่านผู้อำนวย
ของ ร้านค้าต่างๆนะครับผู้ประกอบการโรงแรมตลอดถึงร้านค้าต่างๆครับวันนี้ที่ได้นำอาหารมาโชว์ น้องหนำเตยครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะคะเป็นบูธของ
นะครับนายกสมาคมชาวไทยจังหวัดสงขลาท่านวีรพุทธ
แปรรูปสัตว์น้ำจำกัดนะคะคุณทวีปิยพัฒนาค่ะ บริษัท 11 วงจรทราเวลนะคะ และบริษัท
PFP ครับ ขวัญใจคนเดิมนะพี่เบิร์ต <laughs> ตอนนี้ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเดี๋ยว
ว่า ได้รู้จักวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณี